ชมพู่อารยากับลุคที่ ห้า ปิดพรมแดงคานส์ชุดโบว์ยักษ์ใหญ่อลังการ ปิดฉากการปรากฏตัวบนพรมแดงเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานส์ประจำปี สองพันยี่สิบห้า อย่างสวยงามและสมศักดิ์ศรีเลยล่ะค่ะ สำหรับซุปตาสาวชมพู่อารยา เอ ฮาร์เก็ต ที่สร้างความฮือฮาและตรึงทุกสายตาได้ในทุกๆวันของการร่วมงาน ล่าสุดกับลุควันสุดท้ายบนพรมแดงแม่ชมนั้นก็ไม่ทำให้ผิดหวังอีกเช่นเคยค่ะ เพราะเธอมาในชุดเดรสสีขาวครีมสุดอลังการเป็นชุดโบยักษ์ใหญ่ประดับด้วยดอกไม้กลางอก จัดชุดใหญ่ส่งท้ายเมืองคานส์ที่สวยงามสะกดและเข้ากับแม่ชมมากๆชุดนี้ นอกจากชุดที่สวยสะกดแล้ว เมคอัพลุคสวยปังจาก L'Oreal ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่สำคัญ ส่งให้ใบหน้าของคุณแม่ชมพู่นั้นเจิดจรัสยิ่งขึ้น พร้อมกับเครื่องประดับ High-End Jewelry ชิ้นงาม จากแบรนด์ดังระดับโลก Boucheron ที่เพิ่มความหรูหราและสมบูรณ์แบบให้กับลุคนี้ได้อย่างลงตัวเลยล่ะค่ะ การปรากฏตัวของชมพู่อารยาในเทศกาลหนังคานส์ปีนี้ ยังคงเป็นที่จับตาของสื่อทั่วโลก และสร้างความภาคภูมิใจให้กับแฟนๆชาวไทยอีกครั้ง กับการเป็นตัวแทนของประเทศที่เปล่งประกายบนเวทีระดับโลกได้อย่างสง่างาม เรียกได้ว่าเป็นการปิดฉากที่สวยงามของชมพู่อารยาสำหรับเมืองคานส์ในปีนี้ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ